เอาละค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาอยู่กันในรายการสวยแซบเว่อร์นะคะในช่วงนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดอย่าลืมนะคะกับโปรโมชั่นเด็ดๆสองขวดวันนี้ สองพันสองร้อย บาทโอ้โหคุณผู้ชมคะสิบห้าสายแรกตอนนี้ไม่รู้รันไปถึงไหนแล้วเอาเป็นว่ารีบโทรก่อนนะคะศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่เพราะวันนี้ค่ะใครที่เป็นลูกค้ามินิดีคุณจะได้เปิดกรรมตัวเองโอ้โหพูดอย่างนี้หลายๆท่านบอกว่าโหอยากรู้มากเลยหลายๆคนบอกว่าติดขัดในเรื่องของการงานการเงินหรือภาวะในครอบครัววันนี้จะแก้ไขยังไงดีนะคะพอลี่ต้องบอกเลยค่ะว่าวันนี้ได้รับเกียรตินะคะจากท่านอาจารย์หม่อมฉายาคนเปิดกรรมต้อนรับเลยดีกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะนี
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี
่
อืม
ครับ
มีโอกาสได้เจอตัวจริงเสียงจริงวันนี้
โอ้โห รอคอยกันมาเนิ่นนานจริงพี่มิ้นขา
นะคะ คุณไม่ใช่จะได้คิวกันง่ายๆนะคะหนู
ไม่ได้คิวง่ายๆน้องพอลี่ดักรอมาสามอาทิตย์ค่ะในที่สุด
เออนะแล้วก็เป็นเกียรติกับรายการมินิดีนะคะถือว่าเป็นบารมีกับรายการเราแล้วก็ผลิตภัณฑ์เราด้วย
ค่ะ ถูกต้อง
อืม ขนาดนั้นเลยเหรอขอบคุณมาก <laughs> เป็นบารมีครับ
นี่นะคะจริงค่ะอาจารย์ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาต้องบอก
ผม
หนูจะได้แบบเฮงเฮงเฮงเนาะใช่
เลยค่ะคุณผู้ชมจริงเนาะเจ้เพราะว่าอาจารย์เนี่ยเปิดกรรมให้กับหลายๆท่านแล้วไปทำบุญอย่างถูกวิธี
อืม อือฮึ ค่ะ
แล้วแก้จุดนั้นบางคนไม่เคยดูแลบุพการี
อืม
หรือต่างๆนานาคุณผู้ชมค่ะและชีวิตดีขึ้น
ค่ะ
แน่นอนค่ะลูกค้ามินิดีของเรานอกจากสภาพผิวหน้าจะดีแล้วเราก็อยากให้คุณดวงดีด้วยและวันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติอย่างที่พอลลี่บอกไปเพราะฉะนั้นหางรายชื่อจากลูกค้ามินิดีของเราวันนี้พี่มิ้นขาเดี๋ยวเรามาแล้วกันเลยนะคะ
อืม ใช่ ค่ะ มาแล้วค่ะ จ้ะ
คนแรกค่ะเป็นโทรศัพท์นะคะโทรเข้ามาแล้วสายหน้าใหม่เขาบอกมาเป็นสายหน้าใหม่สวัสดีค่ะ
มาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะฮัลโหลดังๆค่ะไม่ได้ยินค่ะได้ยินนิดเดียวได้ยินก็ได้ค่ะ
ชื่อคุณอะไรคะ
คุณอะไรนะ
คุณ
กอายอกายนะโอเคค่ะ
คุณกายเป็นลูกค้ามินิดีใช่ไหมคะใช้ดีหรือเปล่า
เล
หน้าเนียนิขึ้นนะคะเป็นลูกค้าเราต่อไปเพราะว่าวันนี้คุณกายก็จะดวงดีด้วยเพราะว่าได้อยู่กับจันหม่อมแล้วนะคะจะมาเปิดกรรมกันวันนี้ค่ะขออายุแล้วก็ปีนักกษัตริย์ค่ะคุณกายปีมะแม่
ศ อืม
โอ้โห
อายุ
อายุอะไร
ยี่สิบสี่
อาจารย์พูดได้ไหมคุณกายอ่าไม่เป็นกรรมอาจารย์นะขอบคุณครับอยู่กับคุณพ่อแม่ป่ะอ่าเธอเธอมีมีกรรมกับคุณพ่อคุณแม่เธอในชาตินี้นะมีกรรมอ่าเรื่องเรื่องเรื่องคำพูดครับนึกได้ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเธอรู้ไหมว่ามันจะส่งผลอะไรบ้าง สิ่งหนึ่งที่อาจารย์จะบอกนะอาจารย์เธออนุญาตอาจารย์พูดแล้วนะ อาจารย์ไม่ได้พูดให้เธอเลิกกับแฟนนะ เธอฟังนะเดี๋ยวแฟนเธออยู่เดี๋ยวจะมาว่าด่าอาจารย์ในตอนนี้ยุ่งเลย
เออ
ก็คือพูดกันเคลียร์ว่าอาจารย์เป็นคนแบบนี้ไงก็
ค่ะ
อืม
ก็ถามว่าคุณพูดตรงๆนะขออนุญาตก่อนด้วยถูกต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ไหมครับ คืองี้ตัวเธอเนี่ยมีกรรมเรื่องความรักมาเนี่ยไม่เพียงเฉพาะในปัจจุบันชาติจากกับพ่อแม่นะเธอฟังอย่างเดียวฟังฟังฉันนะ อดีตชาติเนี่ยก็โดยตรงเหมือนกัน นะครับคืองี้ เพราะฉะนั้นเรื่องความรักเธอมันจะไม่ลงรอย ด้วยคำพูด ด้วยอารมณ์ ได้ยินไหมครับฮะ
อันนี้หมายถึงคุณกายกับแฟนนะคะ
ใช่ใช่ หมายถึงหมายถึงความรักของเธอน่ะกับแฟนแม้ทั้งคนปัจจุบันนี้ก็เหอะ
อื
อืม
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เธอต้องทั้งสองฝ่ายเนี่ยถ้าแฟนฟังด้วยนะนะ ต้องต้องลดทิฐิในเรื่องของอารมณ์ลงก่อน นี่คือความเป็นจริงตามหลักตามหลักก่อนอาจารย์จะบอกไม่ให้คนงมงายนะแต่อีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งนะตัวเธอเนี่ย
อืม
ต้องไปขออโหสิกรรมกับพ่อแม่
อืม
ด้วยการกราบเท้ากอดแล้วก็หอม แล้วก็ต้องมีคำพูดว่าคุณพ่อแม่ที่ผ่านมาเนี่ยหนูมีคำพูดมีคำพูดเลยพูดเลยว่าเป็นวจีกรรมเนี่ยทำให้คุณพ่อแม่ต้องทุกข์หรือเสียใจเนี่ยวันนี้หนูขออโหสิกรรม
อืม
นั่นแหละให้เธอทำงี้นะ มันจะช่วยความรักให้เธอดีขึ้นได้ เข้าใจยัง ต้องพูดขอเพราะว่าเธอเถียงฉันบ่อย
อืม
เถียงบ่อยมากไม่เถียงเฉพาะเวลานี้นะตอนวัยรุ่นเนี่ยสิบสี่ก็เอาแล้วอ่ะ
อืม
เออแล้วที่หนักๆที่สุดเนี่ยคือช่วงก่อนหน้านี้สักสองสามปีมั้ง
อื
ครับ
ม
อืมโอเค ฮะ
ค่ะลองขอขออโหสิกรรมเพราะว่ากรรมรู้สึกจะเกิดจากคำ
อ้าวขออโหสิกรรมพ่อแม่ดิ
คำพูด
พูด ก็ต้องใช้คำพูด
ใช่ คือที่เป็นวจีกรรม
ในการขอขมาอืม
ใช่
ถูกต้องและจะช่วยเรื่องความรักให้เธอดีขึ้นและไม่เพียงเรื่องความรักนะ
ค่ะ
จะส่งผลเรื่องหน้าที่การงานด้วยเพราะเธออยู่ในวัยทำงานแล้วนี่ยี่สิบสี่ถูกต้องไหม
อืม
อ่า
<laughs>
แล้วเธอขายของมันจะไม่ work เลยนะ
อืม
ถูกต้องไหมนี่คือผลกรรมที่ส่งไม่ใช่ไปไปเป็นกรรมอดีตชาติไปขโมยเงินเขาเอ่อไปทำอะไรต้องเข้าพิธีกรรมไม่ใช่เธออย่าไปเชื่ออย่างนั้นมันไม่มีเหตุไม่มีผลเนี่ยอาจารย์บอกให้ชี้ให้เห็นถึงถึงปัจจุบันกรรมเนี่ย
อืม ค่ะ
แล้วเธอต้องต้องแก้ด้วยตัวเอง
อืม
แล้วมันจะเป็นคำตอบเองว่าเฮ้ยเออฉันแก้แล้วฉันดีขึ้นไหมเออแล้วเธอต้องโทรมาบอกในรายการนี้ด้วยนะ
อืม อืม
ครับ ครับผมแต่ต้องทำนะ
อืม
เออ
อ่าคุณกาย
ทำนะคุณกายนะ
ค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
เลิศ
ฟังแล้วก็จำมาใช้เองด้วย เพราะบางทีก็มีไง
บางทีเราหลุดลั่น
อืม
ใช
คิดม่โน
ใช่ใช่
เราลั่น
นิสัยไม่ดีอะไรเงี้ย
อ่าบางคนเนี่ยอย่างที่มิ้นบอกเนี่ยว่าบางคนมีปากบางคนมีที่ความคิด
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
ใช่
นะมันคนมีมีมีท่าทาง
อืม
ใช่
แบบอะไรเงี้ย
บางคนก็รวมมิตรเลยค่ะ
อืม
เหมือนยำเลย
อ่ะบางคนก็รวมเลย
ค่ะ
<laughs>
แต่คนเนี้ยเขาเขาเขาเด่นในเรื่องของวจีกรรม
อืม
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 อาจารย์เห็นนั้นก็เลยพูดไปอย่างนั้นเอาตามที่เห็นไง
อืม ค่ะ
เออแล้วก็ไม่ใช่ไปอดีตชาติเลยในชาตินี้เลยอย่างที่บอกนี่ไง
อืม ค่ะ
ครับ
เนาะนะคะก็ตรงตรงจุดเลยลูกค้ามินิดีคนไหนที่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์มินิดีวันนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้ก็โทรเข้ามาได้นะคะถ้ามีการสั่งซื้อแล้วที่
อืม ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ ก็โทรเข้ามาได้นะคะ
ใช่ ทีมงานเราจดชื่อเลยนะคะ
อืม
คุณผู้ชมค่ะ
ใช่ใช่
อยากจะเปิดกรรมกันแบบนี้ โปรโมชั่นวันนี้ก็ดีดีนะ คุณผู้ชมค่ะ สองขวดค่ะ
ค่ะ
สองพันสองร้อย บาทศูนย์
อืม
สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่
จ้ะ
และมี เอส เอ็ม เอส
อือฮึ
จากลูกค้ามีดีที่ไม่สะดวกรับสาย แต่ก็ฝากไว้นะคะกับการเกิดปีมะเสงค่ะ
ค่ะ จ้ะ
อายุ ยี่สิบหก ปีนะคะ คุณอนุพันธ์ค่ะอาจารย์
อาจารย์ขออนุญาตเจ้าของ เอส เอ็ม เอส คุณอนุพันธ์นะปีมะเสงอายุยี่สิบหกเนี่ยขออนุญาตพูดนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นกรรมกับอาจารย์นะคนเนี้ยมีปัญหาเรื่องของสุขภาพอีกเช่นกันโดยเฉพาะกระดูก
นั่น อืม
แล้วก็โรคปวดหัวในปัจจุบัน
ค่ะ อืม
นะโรคปวดหัว
ค่ะ
ก็คือเหมือนเป็นไมเกรน
อืม
อืม
เรื่องเรื่องเรื่องของการปวดหัวกับเรื่องกระดูก
อืม
โดยเฉพาะกระดูกข้างหลังและกระดูกสันหลังเนี่ยที่ยาวเนี่ย
อืม ค่ะ
ให้ระวังกับกระดูกคอจะเคล็ดหรือตกหมอนบ่อย
อืม ค่ะ
จะมีอาการถ้าเกิดได้ฟังแล้วก็แล้วก็โทรมาบอกด้วยก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ว่าว่าใช่ไหม
อ่า
แบบนี้ต้องมีวิธีการหรือมันมาจากไหนอะไรยังไงไหมคะอาจารย์
คือมันมีเหตุไง
อืม
เหตุที่เขาเป็นแบบเนี้ย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คือคนคนนี้มีกรรมเกี่ยวกับสัตว์อันนี้คือกรรมอดีตชาติไม่ได้ปัจจุบัน
อืม อืม ค่ะ
อืม
เกี่ยวกับสัตว์หมายถึงว่ายิงนกตกปลา
อืม
ไม่ถึงขนาดเป็นนายพรานแต่
อืม
ค่ะ
ชอบชอบที่มีการล่าสัตว์อ่าเล่นสัตว์เนี่ย
ล่าสัตว์ค่ะ อืม
จนจนจนตัวเองเนี่ยจะมีให้จำไว้นะว่าเรายี่สิบหกตอนนี้ยี่สิบหกใช่ไหมอีกสองปี
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าอีกสองปีคือยี่สิบแปด
ค่ะ
อืม
จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นตามที่อาจารย์บอกตามสังขารนี่เลย
นั่นอืม
ครับ
บริเวณช่วงหลัง
ช่วงหลังคอ
คอกระดูกนะข้างหลังนี่คือกระดูกข้างหลังนี่คือกระดูกนะครับ
คอ ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
คือกระดูกคอข้างหลัง
อืม
นะครับ
ค่ะ
นั่นแหละ
มีวิธีการ
ปล่อยสัตว์ไง
อ๋อปล่อยสัตว์
ใช่ใช้คำว่าชีวิตแลกด้วยชีวิต
ค่ะ
ครับปล่อยสัตว์แล้ว
เวลาปล่อยเหรอคะอาจารย์
อ่าเวลาปล่อยเนี่ยเราก็อธิษฐาน
ค่ะ
จับจับถุงสัตว์ไว้ก่อนนะครับแล้วบอกว่าบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ปล่อยสัตว์ให้เป็นอิสระนี้
ค่ะ ค่ะ
จงเป็นยาทิพย์
อือฮึ
อ่าช่วยคุ้มครองร่างกายข้าพเจ้าเนี่ยให้ไม่ให้เกิด โรคภัย
อืม
หรืออุบัติเหตุที่กระทบถึงกระดูก
ค่ะ
ค่ะ
ให้พูดตรงๆแบบนี้เลย
อืม
อืม
ให้พูดไปเลย
ค่ะ
ครับผมและหากข้าพเจ้าเคยมีกรรมในอดีตชาติ
อืม ค่ะ
เปรียบเสมือนการล่าสัตว์
อืม
ทำให้ชีวิตสัตว์ต้องต้องสูญเสียชีวิต
ค่ะ
อืม
นะนะครับข้าพเจ้าขอให้บุญกุศลเนี้ยในการปล่อยเนี้ยจงสำเร็จกับวิญญาณสรรพสัตว์ทั้งหลาย
อืม
ให้พูดสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งสัตว์
ค่ะ
และเอาโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วย
ทั้งหลาย
ค่ะ
อืม
ครับ
นะคะก็อันนี้เป็นกรรมเก่า
ค่ะตัวเองอาจ
ใช่
นะคะ
จะงงว่า โอ๊ย ชาตินี้ไม่ค่อยกล้า ไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้ อ่ะ เป็นอดีตชาติก็ต้องแก้
อ๋อเดี๋ยวก่อน
ค่ะ
มันมันมีอีกเรื่องหนึ่งมันมันผุดขึ้นมาคนนี้ต้องระวังเรื่องกฎหมายด้วย
ค่ะ
นั่น
เรื่องคดีความ
อืม
เมื่อคดีความด้วยเต็มๆเลยคนนี้โดนต้องโดนแน่ๆเพราะมันขึ้นมาเรื่องคดีความ
อืม
อืม
อ๋อ
ครับต้องระวังเลย
อ่า งั้นก็ต้องทำอะไรก็ต้องระวังดูกฎหมายนะคะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ถือสุรายาเมาก็ไม่ได้แล้วนะคะ
อืม
คุณผู้ชมคุณอนุพันธ์อย่าอัพรูปนะคะ
อืม
ไม่ได้แล้วเนาะ
อืม
อ่ะเตือนกันเป็นกฎหมายล่าสุดค่ะคุณพี่
ใช่ นะ
นะคะ ต่ออีกหนึ่ง เอส เอ็ม เอส เลยนะคะ ลูกค้ามินิดีนะคะ คุณจันเพนนะคะ ที่ส่งรีวิวมาให้คุณมิ้น
อ่า
อ่านะคะ เกิดปีชวดอายุ ห้าสิบห้า ค่ะ
ค่ะ
ครับอาจารย์ขออนุญาตพูดถึงคนชื่อจันเพ็ญ
ค่ะ
อายุห้าสิบห้าไม่เป็นกรรมอาจารย์นะ
ค่ะ
คนนี้จะดีได้ก็เพราะว่าได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ที่
อืม
อืม
มีอายุคนที่มีอายุมากเปรียบเสมือนเปรียบเสมือนราชสีห์กับหนู
อืม
อืม
เขาปีชวด
ค่ะ
อืม
ข้อดีของปีชวดของคนจันเพ็ญและอายุห้าสิบห้าเนี่ยเป๊ะเนี่ยนะฮะในช่วงนี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าทำดีกตัญญูกับผู้มีพระคุณคือผู้ใหญ่คนที่มีอายุมากคำว่าผู้ใหญ่ของอาจารย์คือคนที่มีอายุมากกว่าคุณจันเพ็ญ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มีความกตัญญู
ค่ะ
นะช่วยเหลือทุกอย่างเนี่ยแล้วเวลาคุณจันเพ็ญต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยเหล่านี้จะช่วยอุ้มให้
อืม ค่ะ
อืม
ฟังแล้วนะ
ค่ะ
อืม
นั่นคือนั่นคือข้อดี
อืม
นะครับแต่คนคนนี้มีเป็นมีจิตที่มันเหมือนหนูอยู่อะ
อืม
อืม
ปีชวดเนี่ยบ่งบอกเลยอายุเป๊ะเลยเนี่ยว่าเหมือนหนูคืออะไร
ยังไงอาจารย์
หลบหลบซ่อนซ่อนกล้า
อืม
อืม
กล้ากลัวกลัว
ค่ะ
อืม
เข้าใจป่ะ
อ
ค่ะ
อ่า
ืม
นั่นเองแล้วต้องระวังกับดัก
อืม
อืม
หนูมันมันเป็นไงอ่ะ
ติดกับดัก
ถูกต้องกับดักนี่จะเกิดขึ้นกับความอยากของตนเอง
อืม อืม
จะพาให้ไปเจอเรื่องที่ที่มันไม่ดี
ค่ะ
อืม
จำไว้นะ
ค่ะ
อ่า
แล้วอะไรเป็นกับดักอาจารย์
อ่ะเช่นตัวถ้าตัวเองอยากได้เงิน
อืม
อ๋อ
มากๆเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีอ่ากรรมเนี่ยจะส่งผล
อืม
ให้ติดกับดักคืออะไรตอนแรกได้แล้วตอนหลังก็จะเสีย
อืม อืม
แล้วก็กลายเป็นติดลึกลึกลึกกลายเป็น
พูดถึงการเล่นหุ้นแน่เลยที่ฮิตกันในช่วงนี้
กลายเป็นกับดัก อืม
ทุกอย่าง
ทุกอย่างที่
ถ้ายึดติดกับความรักก็จะถูกเนี่ยกับดัก
อืม อ
ค่ะ
อ่านี่คือหนู
ืม อุ้ยแต่ละ
คนที่ช่วยหนูได้เนี่ยต้องเป็นคนที่เป็นราชสีห์คือคน
อืม อืม
อืม
ที่มีอายุมาก
ค่ะ
นี่คืออธิบายตามหลักเหตุผลแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเลยสำหรับคนนี้ด้วย
อืม
อืม ในเรื่องของสุขภาพอะค่ะอาจารย์
ค่ะ
สุขภาพของคนนี้ไม่ค่อย work หนูเป็นยังไงเป็น
อืม
พาหะนำ
โรค
ถูกต้อง
อืม
อือหือ
ลองนำต่ำได้
ต้องเน้นในเรื่องของการกินอาหาร
อืม
อือหือ
โรคเขาจะหายได้จากการกินอาหาร
กินอาหารที่เป็นประโยชน์
ที่เป็นประโยชน์ที่
อ
ค่ะ
สุกื
ม ค่ะ
ที่ไม่เป็น
อืม
สารเคมี
หมักหมมหรือเกินอายุ
อืม
หมดอายุ เพราะหนูมันชอบกินพวกใช่ไหมครับเราต้องตรงกันข้าม
ค่ะ อ่า
นะก็จะช่วยได้
กินอาหารคลีนอ่ะ
นี่อธิบายแบบมีเหตุมีผลนะ
อืม
ไม่ให้งมงายด้วย
อืม
ค่ะ
อ่ะแล้วให้ลองทำด้วย
ค่ะ
อืม
อ่า
นะคะ
ก็ดีดีตรงนี้เลย
โอ้บางทีเนาะอาจารย์ขาเป็นแค่ปีเกิด
ค่ะ อืม
ก็บ่งบอกถึงบุคคลคนนั้นได้ด้วย
อืม
โอ้โห
ใช่
มันแล้วแต่บุคคลนะ
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
เราเราต้องดูอย่างอย่างมันจะขึ้นมาเองทีละจุดทีละจุดเงี้ย
ค่ะ
บางคนพูดหมดปุ๊บเดี๋ยวก็พูดเรื่องใหม่มาอีกแล้วอ่า
อืม
อืม
อะไรเงี้ยเราก็ต้องพูดตามที่เรารู้ครับ
ค่ะ อื
ค่ะ
ม นะคะ
นะ
นี่ก็เป็นเรื่องง่ายๆ คุณผู้ชมค่ะอาจารย์ไม่ได้บอกว่าให้งมงาย
ค่ะ
ใช่
อย่างเรื่องง่ายๆ ก็คืออยากจะดูแลสุขภาพในในเรื่องของการกินก็กินสิ่งที่มี
ใช่
อันนี้ก็เรื่องจริงหลักวิทยาศาสตร์
ประโยชน์ เนาะกินอาหารที่ต้มสุก
ใช่
เนาะอาจารย์เนาะ
สะอาดนะคะ
ถูกต้อง
อืม
ส่วนในเรื่องของการดูแลตัวเอง
ค่ะ
ก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ดีๆ ใช่ไหมคะพี่มิ้นอืม
ใช่แล้วค่ะ สารสกัดธรรมชาตินะคะ มีเลขที่จดแจ้งถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็ผ่านแลบมาจากสวิตเซอร์แลนด์แล้วเรียบร้อยนะคะ สินค้าคุณภาพเกรดที่ฉีดเข้าหน้าได้เลย
ค่ะ
แต่คุณไม่ต้องฉีดค่ะ วันนี้คุณซื้อมินิดีไปทาที่หน้า สุขภาพผิวหน้าของคุณจะดีขึ้นมาตามลำดับไม่โกหกค่ะ ดูหน้าเจ้าของได้
นี
นะคะเอาวันนี้จัดโปรโมชั่นให้นะคะ
่
สอง ขวด สองพันสองร้อย บาท รีบโทรให้ทัน สิบห้า สายแรกที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ และคุณจะเป็นลูกค้าที่โชคดีสวยหล่อกันทุกคน และได้ดูดวงฟรีกันทุกคน
ค่ะ
เฉพาะลูกค้ามินนี่ดีเท่านั้น
ใช่แล้วค่ะรีบโทรนะคะ
นะคะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ โค้งสุดท้ายวันนี้แล้วพี่มิ้นขา
ใช่ค่ะ
ต้องบอกเลยอืม
นะ แต่ว่าโอกาสนี้ค่ะ เดี๋ยวนานๆทีเราจะได้โอกาสดีๆ ได้อาจารย์หมอมาแบบว่ามาดูให้กับลูกค้ามินิดี
ครับ
ทีนี้ลูกค้าหลายๆคนหรือใครที่กำลังนั่งตัดสินใจอยู่เนี่ย
ค่ะ
เอ๊ะกำลังรู้จักเพิ่งรู้จักผลิตภัณฑ์มินิดีเฮ้ยแต่ดีจังเลยรายการนี้ให้เราสวยด้วยให้เราได้ดูดวงฟรีด้วยให้เราโชคดีด้วย อยากจะให้อาจารย์หม่อมช่วยฝากถึงคนที่ดูรายการเราสักนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ อ๋อได้ครับ
ค่ะ
เอ่อ ดูให้รู้ ดูให้รู้มองให้เห็นพิจารณาให้เป็นจะเห็นถึงความเป็นจริง
อืม
อืม
อายตนะทั้งหกหูตาจมูก กายใจ การที่เรามีสัมผัสเหล่านี้เราต้องมี สติและปัญญาอย่าหลงไปกับหูตาจมูกลิ้นกายใจถ้าท่านไม่หลงแล้วนะครับไอ้เจ้าลืมก็ไม่จะไม่เข้ามา
อืม
อืม
เพื่อนของท่านชื่อเจ้าหลงเจ้าลืมจะไม่มาหาท่านเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดูให้รู้ดูให้เห็นพิจารณาให้เป็นจะเห็นถึงความเป็นจริงครับ
อืม อืม นะคะทำทุกอย่างอย่างมีสติ
อืม ใช่แล้วนะคะอืม
เนาะ นะคะเอาละค่ะ อยากจะโชคดีดวงดีแบบนี้ก็มาเป็นสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกับมินิดีได้นะคะ
ค่ะ
วันนี้ถือโอกาสตรงนี้ขอบพระคุณอาจารย์หม่อมมากๆค่ะ
ครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่
ครับ ขอบคุณครับ
อาจารย์
ะ
ขอบคุณครับ
เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ รายการสวยแซบเว่อร์ของเรามีอะไรดีๆแบบนี้เสมอค่ะ พบกันใหม่ในคราวหน้าคุณผู้ชมค่ะรับรองว่ามีหมอดูนะคะ มีอาจารย์นะคะ มีผู้รู้แล้วก็มีคนนำทางให้กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้ามินิดีตอนนี้ฝากโปรโมชั่นรอบสุดท้ายนะ ศูนย์สอง
ค่ะ
หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ สองขวด สองพันสองร้อย บาท อยากโชคดีก็โทรเข้ามาค่ะ วันนี้เราทั้งสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ